กราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบิดสุหมองสุบอนว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีเด้อพี่น้องว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับช่องเจ๊เกาเหลาพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
วันนี้เฮามากับขิงคำพี่น้องสองคนสิมากิน
แม่
ข้าวปุ้นพี่น้องจ้า
แม่
รสชาติ แซ่บๆพี่น้องน้ำยาป่าเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ตักมาใส่ถ้วยพี่น้องจ้า
ว้า
ถ้วยกับน้ำข้าวปุ้นเต็มถ้วยพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิมาราดลงจ้า ราดลงเลยพี่น้องหืม
หวาน่ากินมากเลย
หืมทำไมมันน่ากินอย่างนี้คะ กินกับขิงคำพี่น้อง สองคน ลุยค่ะลุย ไก่ก็มานำพี่น้อง มาพี่น้องจ้ากินน้ำกันจ้า
ปลาลุงมากินน้ำกินคำเด้อปลาลุง
ว้าวพี่น้องมึงเนี่ย
น่ากินจัง
ต้องใส่กับปุ่นเป็นโลพี่น้องสองกิโล นำกับขิงคำพี่น้อง อืม มันเข่าตาเด้หญิงใหญ่อู้ใส่ไม่ถูกอีกยักเข้ามายักเข้ามา ไฮโซนะใส่ใส่ไม่ถูกเป็นหนูใส่ไม่เป็นค่ะ อนุญาตใส่พี่น้อง อืมเป็นตาแสบค่ะพี่น้องจ๋า อยู่กลางทุ่งนาค่ะ
น้ำยาป่าไอ้
อืม กินคำกินน้ำได้เลยพี่น้อง พี่น้อง
ระวังนะ
กินต่อค่ะ
ฟ้าตก
อือหือ ผักชีอ่อนๆพี่น้อง เขาก็ขักกับน้ำยาป่า อือหือ ผักกระถินนะพี่น้อง อืม ใช่ยังไม่จังขนาด
นี้ก็ได้
ขาดบ่ได้พี่น้อง ลืมกะปิ
กินไม่เคยนี่
กัดพริกพี่น้อง
คิง ไม่ได้เงินบ่คิง ว่านั่งก็ไปเลยนะ กินเป็ดลูกเมืองแล้ว
เป็นได้กินคำ
แซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบ่
แซ่บแห้ง เจ็บมันเผ็ดเห็น
อืม
เผ็ดแต่อร่อย
เส้นยาวแท้
เผ็ดมาก
อืม
มีตอนมากินน้ำน้อยนึง
ยังคีบไม่ถูกอยู่คนหนึ่งก็ได้ ครับเป็นประตู
แซ่บๆก็น้องขิงคำปลาลุง อืม
กันเห็นนอนทุกคนยา
อืม ขิงคำไปเบาโค้งมาต่อพี่น้องจ้า
มามาพี่น้อง
ข้าวปุ้นพี่น้อง
กินข้าวมุน กินข้าวปุ้นอยู่ตรงหน้าพี่น้อง แซ่บๆเด้อ ข้าวปุ้นจากตัวนิดหน่อย อืมแซ่บเลยพี่น้อง
อืม แซ่บเลยเฮีย <laughs> พี่น้องอีกแล้วพี่น้อง มันก็ผักชีพี่น้องเลย มีทั้งผักชีลาวผักชีไทย อือหือพี่น้อง
ปลาพี่น้อง คำบักใหญ่เลยพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวกันเด้อ
มา
อืม อืม กินเห็นเบิด <laughs> เบิดแน่นอน อดบ่ไหวพี่น้อง สองมือเลย กินในผักนะ
มือเลี้ยงบ่สะใจพี่น้อง
เอามือคนบ่
ใส่บ่วงเลยพี่น้อง
นี่กินแม่
อืมพี่น้องมาโค้งใส่ เฮากินน้ำลังเพิ่นกินน้ำลังเฮาไหม
มาปิดท้ายพี่น้อง
ปิดท้ายเพิ่นมัวแต่เฮ็ดเวียกอยู่พี่น้อง เฮากับคิงคำใส่ติ เอิ้นเอิ้นกินให้พาแล่นเข้ามาเพิ่นว่าพี่น้อง สาเบิด ไล่ไก่นำพี่น้องเสียงไก่
ลูกชิ้นปลาพี่น้อง มีพริกนิดหน่อย
อืม
เดี๋ยว
จ้าเบิดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็เสียมลาพาจากกันเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเกาเหลาเด้อพี่น้อง ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยไปละจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง